นิทานเรื่องห่านทองคำ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชาวนาคนหนึ่งเขาทำงานด้วยความขยัน มีผู้วิเศษเดินทางผ่านมา ผู้วิเศษได้มอบห่านตัวหนึ่งให้ชาวนาแล้วบอกให้เขาเลี้ยงดูห่านอย่างดี แล้วจะได้รับผลตอบแทนล้ำค่า หลังจากชาวนาได้ห่านจากผู้วิเศษมาแล้วเขาก็ดูแลอย่างดี เมื่อเวลาผ่านไปห่านตัวนั้นก็ออกไข่แต่ไข่ของห่านกลับเป็นทองคำไม่เหมือนไข่ห่านทั่วๆไป ชาวนาดีใจมาก ไม่นานชาวนาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ชาวบ้านคนอื่นๆจึงเข้ามาถามและได้รู้ว่าชาวนามีห่านที่ออกไข่เป็นทองคำ เศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้านรู้เรื่องเข้า เขาจึงได้ขโมยห่านทองคำของชาวนาไป ตอนเช้าชาวนาตื่นมาเขาไม่พบห่านทองคำ ชาวนาได้แต่นั่งเสียใจที่ห่านทองคำของเขาได้หายไปแล้ว ทางด้านเศรษฐีก็ดีใจที่ขโมยห่านทองคำมาได้สำเร็จ แต่ด้วยความโลภเขาคิดว่าในท้องห่านน่าจะมีไข่ทองคำจำนวนมากเศรษฐีจึงฆ่าห่านเพื่อจะเอาไข่ในท้องห่าน แต่ในท้องห่านกลับไม่มีไข่ทองคำอยู่เลย หลังจากเศรษฐีฆ่าห่านไปแล้วก็ได้มีทหารมาจับตัวเพราะมีชาวบ้านเห็นว่าเศรษฐีขโมยห่านทองคำของชาวนาไป เศรษฐีรับสารภาพว่าเขาได้ขโมยห่านทองคำของชาวนามาจริง เจ้าเมืองจึงสั่งลงโทษเขา เศรษฐีรู้สึกเสียใจมากเพราะไม่เพียงแต่เขาจะไม่ได้ทองคำที่หวังไว้เขายังสูญเสียทุกอย่างไปและเขาต้องทุกข์ทนไปอีกนานเลยทีเดียว ส่วนทางด้านชาวนา ผู้วิเศษก็ได้ให้เมล็ดพันธุ์ให้เขาแล้วย้ำว่าให้เขาดูแลอย่างดีถ้าครั้งนี้ชาวนาสูญเสียไปอีกจะไม่มีทางได้คืนอีกแล้ว ชาวนาขอบคุณผู้วิเศษแล้วเขาก็ได้ดูแลต้นไม้อย่างดี เขาอดทนอยู่เป็นเวลานานต้นไม้ก็ออกผล แต่ผลของมันเป็นผลไม้ทองคำครั้งนี้ชาวนาเฝ้าดูแลอย่างดีเพื่อไม่ให้สูญเสียมันไปอีกชาวนามีชีวิตดีขึ้นและอยู่อย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมากเกินไปอาจทำให้เราสูญเสียทุกอย่างไปอย่างไม่มีวันกลับ